Mellow Podcasts. Mellow Music Release.
สวัสดีขอต้อนรับพี่ขันพี่เดย์ด้วยนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องก่อนอื่นเลยต้องให้ทักทายแฟนๆที่ชมอยู่ทางไลฟ์นะครับ
ครับ
Facebook แล้วก็แน่นอนเสียงเรา on อยู่ทาง Mellow เก้าเจ็ดห้า คลื่นวิทยุด้วย
สวัสดีครับ
อืมทำเสียงหล่อ ครับผมขันนะครับ
<laughs> เออ
เสียงแบบนี้ถ้าคนที่ไม่ได้ดูไลฟ์อยู่นะครับฮะ
เออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่โอ้ยเสียงรอเสียงรออยู่นะฮะนะครับอ้าวก่อนที่เราจะพูดถึงซิงเกิลใหม่กันผมเกริ่นไปละนะครับ
<laughs>
ต้องต้องย้อนกันสักนิดนึงวันนี้วันที่สิบนะครับ แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อวาน
ครับ
วันที่เก้าเดือนเก้า
ครับ
นอกจากจะเป็นวันที่คนช้อปปิ้งถล่มทลายแล้ว
ฮะ
ถ้าย้อนกลับไปวันที่เก้าเดือนเก้าปีเก้าเก้า
ครับ
คือวันที่พี่ขันปล่อยอัลบั้มอารมณ์ขันหวาน
ครับที่มีเพลง
ภายใต้สังกัด Green Bean ด้วยที่ จี เอ็มเอ็ม
ครับที่มีเพลงชูวับชูวับนะครับที่ถ้าใครเคยได้ยิน
ใช่ครับ ย้อนกลับไป
ฮะ
พูดตัวเลขได้ไหม
ยี่สิบเอ็ดปี
ยี่สิบเอ็ด ปี
<laughs> ครับ
นะครับยังจำโมเมนต์นั้นได้ไหมที่เราแบบว่า
จำได้ครับยังจำได้ฮะยังเป็นเป็นอะไรที่เอ่อมาทำเพลงที่มันร้องมากกว่าแรป
เดบิวต์ขึ้นมา ครับ
อัลบั้มนั้นนะครับก็ก่อนหน้านั้นก็จะมีอัลบั้มของขันทีออกมา สองสาม อัลบั้ม
ครับ
แล้วก็มาทำอารมณ์ขันหวานเนี่ยซึ่งเป็นการร้องเพลง
ครับ
แล้วยี่สิบเอ็ดปีผ่านไปก็กลับมาร้องเพลงใหม่ครับ
เออ นะครับ ก็พูดถึงอันนั้นก็คือเป็น เป็นศิลปินเดี่ยว
<laughs> ครับใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ในฐานะ THAITANIUM ก็เป็นศิลปินกลุ่มแรกที่ทำงานร่วมกับสนามหลวงมิวสิก
ถูกต้องครับ
ในปีสองพันห้า
นั่นก็สิบห้าปีแล้ว
อืม ใช่ครับ
โอ้โห
ครับ
อือฮึ
แล้วก็วันนี้กลับมากับโปรเจกต์พิเศษที่ชื่อว่า
ครับ
Bring It Back นะครับ ก็ยังกลับมาทำงานกับสนามหลวงมิวสิกอีก
อือฮึ
ครับผม
มันเป็นไปเป็นมายังไงครับ
คือจริงๆมันเริ่มมาจากคอนเสิร์ตสนามหลวงสวนสนามครับก็
สนามหลวงสวนสนาม
ครับ
คือเป็นเรียกว่าคืนสู่เหย้าของ
Reunion
อืม
ศิลปิน
อืม
ที่เคยออกอัลบั้มกับสนามหลวง เคยทำงานกับสนามหลวง
ครับ
เราก็ได้ไปร่วมงาน เพราะฉะนั้นเราก็ได้มีการคุยกันว่าเออเรามีโปรเจกต์แล้วก็ทางก็สนใจกันทั้งคู่ที่จะทำด้วยกันนะครับ ก็เลยกลายมาเป็น Bring It Back นี่ครับ
ครับผม Bring It Back ถ้าแปลแปลเป็นภาษาไทยคือ
เอามันกลับมา
เอากลับมาใหม่นะครับ
เอามันกลับ
ใช่ครับนำ
เพราะฉะนั้น
มา
มันกลับมาใหม่
เอ่อ โปรเจกต์นี้ก็เลยเป็นการนำ
ใช่ครับ
ซิงเกิลที่เรารู้จักกัน
ครับ
กลับมาทำใหม่ พูดถึงการทำงานของซิงเกิลนี้หน่อย
ครับ
ใครเป็นคนเลือกเพลงอะไรยังไงกันบ้าง
จริงๆแล้วเราก็หารือกันครับว่าเพลงไหนมันเข้ากับเรา
ครับ
ส่วนผมก็จะเป็นโปรดิวเซอร์ของเพลงครับ เราก็จะสร้าง track ขึ้นมา แล้วก็เหมือนกับลองทำดัดแปลงให้มันเป็นสไตล์ที่เราคิดว่าเพลงนี้ควรจะเป็น
อืม
จริงๆลืมไปไม่รักกันเนี่ยเป็นเพลงที่เราทำอันสุดท้ายของห้าเพลงนี้เลย
อื
ฮะ
ม ลืมไปไม่รักกันก็จะเป็นของ นูโว
นูโวครับใช่ครับ
อืม
อ่า นะครับ เห็นบอกว่ามีความพิเศษในอัลบั้มนี้ที่ ที่พี่ขันบอกว่ากลับมาไม่ได้แรปเลย
ใช่ครับ
ร้องอย่างเดียว
ร้องอย่างเดียวเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเอาเพลงอย่างนี้มา
เป็นยังไงบ้าง
เอ่อมันก็จะมีที่แรปอยู่สักสองที่ไม่นั้นเพลงมันจะยาวเกิน
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าเราร้องเยอะแล้วเราร้องทั้งท่อนฮุกทั้งท่อน verse ทั้งท่อน bridge อะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามาแรปอีกเนี่ยมันก็เหมือนกับมันเยอะเกินไปเราก็เลยเออเดย์แรปสักสองท่อนละกันเดี๋ยวเราร้องเองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อ่า พี่เดย์ก็สบายอยู่แล้ว
ฮะ
เพราะว่าจริงเอาตรงไหม
แรป ครับ
ก็คือร้องเนี่ยอย่าให้ผมร้องเลย <laughs> ขันน่ะ
<laughs>
ได้อยู่
ดีแล้ว
เออ
ร้องได้อยู่
นะครับ ถาม ถามพี่เดย์ดีกว่า เพลงเก่าๆที่เราหยิบมาทำ
อืม
ถ้าตอนรู้ รู้จักไหมครับ เพลง เพลงพวกนี้
รู้จักหมดเลยและรักมันด้วยมันเกิดมาเพราะว่าอ่ารักปอนปอนด้วยโปรเจกต์เนี่ยเพราะว่าเรา
รู้จักหมดเลย อ่า
อืม
อ่ะรักเพลงนี้มากมันเป็นสมัยตอนที่เรายังเป็นเด็กๆแล้วได้ฟังแล้วแบบได้เห็นพี่กบไมโครเขาร้อง
ครับ
ร้องเพลงนี้
ตอนนั้นอายุเขาเขาอยู่สิบเก้าแล้วเราเด็กมากแล้วแบบโหเท่มากอยากเป็นแบบว่ารักมันปอนมั่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันมิวสิกวิดีโอมันเท่ตอนนั้นตอนเราดูแล้วแบบเอออยากร้องเหมือนกัน
เออ ครับ เออ
เป็นฮีโร่ตอนนั้นนะเป็นฮีโร่ตอนนั้น
ก็เลย อ่าใช่เราก็เลยอยากจะทำเพลงนี้ขึ้นมาก่อนโอ๊ยโทษทีครับผม
ครับไม่เป็นไร <laughs> อ่ะ สบาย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 พูดถึงเพลงดีกว่าในโปรเจกต์นี้มีเพลงอะไรบ้าง
ครับผม
เมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามี
อ่า
เอ่อ วันนี้ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องลืมไปไม่รัก
ลืมไปไม่
ใช่
กัน
รัก
ครับ
อ่า นอกจากนั้นมีเพลงอะไรอีก
กัน
ไหนว่าจะไม่หลอกกันของ
เออ
ไหนว่าจะไม่หลอก
Silly Fools
ฮะเออ
กัน อ่า
ครับกองไว้ของพี่เจเจตรินนะ
ครับ
เออฮะ
ครับ
ครับ
ก็ใจโทรมๆของไมโครแล้วก็รักปอนๆของไมโคร
ครับผม
เออ นะครับ โอ้โห เรียกว่าใคร ใครเติบโตมา อย่างผมก็รู้จักทุกเพลง
ครับ
อือฮึ
ตอนเด็กๆนะครับ แล้วก็ยุค เก้าสิบ นะ เอาง่ายๆรู้จักแน่นอน
เออ
แปดแปดศูนย์เก้า
ใช่ใช่
แปด
ศูนย์ครับ
ใช่
ศูนย์เก้าศูนย์นะครับผม
ใช่ครับ
รักมันปอนนี่แปดศูนย์
เออ
เออ
นะฮะ
ใช่หนึ่งเก้าแปด
เออ
เออใช่ใช่ใช่
หกครับตอนออกมา
เออเออ
นะครับ พูดถึง เอ็ม วี ดีกว่านะครับ ลืมไปไม่รักกัน ออกไปแล้วเมื่อวาน
ใช่ครับ
อือฮึ
ผมได้ดูเรียบร้อยแล้ว ก็คือเป็นแบบ
เป็นไงบ้าง
ซีนเดียวยาวๆเลย
ใช่ใช่
ชอบไหม
นะครับ ชอบชอบเก๋ดีเก๋ดีนะครับ
<laughs>
เรา เราพูดถึงคอนเซปต์หรือว่าใครเป็นคนคิดอะไรยังไง
จริงๆแล้วน้องพีทนะครับเป็น director ที่เขานำเสนอคอนเซปต์นี้เราก็แบบว่าเออแปลกดีแล้วเราก็ไม่ไม่ต้องทำอะไรมาก
ครับ
<laughs> เราก็นั่งเหมือนแบบว่านั่งอยู่ในบรรยากาศอยู่ในสวนอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
เพราะปกตินี้เราจะต้องมี
ก็
action เยอะนะ
น่าอย่างฮิป
อ่
ขยับ
ฮอปมันต้อ
าใช
ขยับอะไรเงี้ยเออ
งมาแรปมันต้องข่ยับมันต้องอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเรามาทำเพลงร้องอย่างงี้มันน่าจะทำอะไรให้มันแปลกใหม่มันเป็นแบบ
ใช่
art art หน่อยอะไรเงี้ยครับก็เลยเออ
ครับ
อาร์ตมาก
เข้าท่า
ก็มีพี่สองคน
<laughs> ครับ
อ่า มานั่งตัวหนึ่ง
ครับ
ฮะ
แล้วก็ตู้โทรศัพท์
เออฮะแล้วมี
ใช่ครับ
นะครับ
นางเอก
นางเอก
ฮะ
ต้องไปชมกันครับเรา
ครับผม
ครับ
ไปดูได้นะครับทาง
เออ
เออ เกริ่นไว้ประมาณนี้
อ่า
เกริ่นไว้ประมาณนี้
ครับ
อืมอืม
นะครับ แต่ตอนผมดูเนี่ย ดูจนจบเนี่ย ผมก็แบบมีคำถามมานิดนึง
อ่า
อ่า
ว่าพี่จะไม่ช่วยเขาเลยเหรอ
จริงๆแล้วเนี่ยคือคอนเซปต์เราบอกนิดนึงเพราะว่าถ้าไม่ดูก็อาจจะยังไม่ get แต่ว่าถ้าถ้าดูแล้วเนี่ยก็คือว่าเขาอะคิดอยู่ในหัวเขาเอง
ไอ้งงงง อ่า
ว่าเขากำลังเศร้ากับความรักของเขาซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ไม่ได้ เขาไม่ได้เหตุการณ์นั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นแต่มันจะ
ไม่ได้ไม่ใช่เกิดขึ้นจริงเหมือนเป็น insight
อยู่
ใช
ใช่ครับ
นะในตัว
่
ใช่ใช่
เขา
แล้วเราก็
แล้วคนอื่น
นะครับ
อยู่
ถ้าสังเกตคนอื่นที่เดินไปเดินมาเขาก็ไม่ได้เห็นตามนั้นครับใช่ครับ
สนใจอะไร เออนะ อ้าว พูดอย่างนี้ต้องไปดูแล้ว ไป
ครับ
ใช่
ดูกันเยอะๆเลย
น่าสนใจมาก
นะครับ แล้วก็มีน้องผมคนนึงเป็นน้องดีเจในคลื่นนี้ไปเล่น
ครับ
เอ็ม วี ด้วยเพลงหนึ่ง
ครับ
เพลงอะไรเนี่ย กองไว้เหรอ
กองไว้
ครับ
กองไว้
กองไว้
ฮะ
นะครับ
อันนี้ก็เป็นเรียกว่าซีนแปลกๆเหมือนกันครับคล้ายๆกัน
อันนี้คือถ่ายแล้ว ถ่ายเสร็จ
ใช่ครับ
<laughs> ถ่าย
หมดแล้ว
ใช่ครับเสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยครับถ่ายเรียบร้อย
ตอนนี้คือเสร็จทุกเพลงไหมครับ เอ็ม วี
ครับ
ทุกเพลงเรียบร้อย
เกือบเกือบ
อือ
อ๋อ
จะเสร็จทุกเพลง
ฮึ
เกือบแล้ว
แล้วครับฮะ
อือฮึ
นะครับ โอ้โห ก็ต้องไปติดตามกัน ออกมาเพลงไหนไปคลิกดูกันเลยนะครับ ชาวเมโลนะครับ
ฮะ
แล้วหลังจากนี้จะมี plan ทำอะไรยังไงกันต่อบ้างในในอนาคต
หมายถึงจากของอัลบั้มนี้แหละครับ
ใช่ครับ
ก็เราก็จะปล่อยเพลงทุก สิบสอง วันใช่ไหม
ใช่ใช่
อย่างเมื่อวานเราปล่อยไปหนึ่งเพลง อีกสิบสอง
ครับ
วันเราก็จะมีเพลงที่สอง อีก สิบสอง วันก็มีเพลงที่สาม แล้วก็จนจนครบห้าเพลงครับ
อืม
เพลงต่อไปก็ไหนว่าจะไม่หลอกกัน
อ่
เออ
เอ้ย
า
นะ
บอกแล้วเหรอ
เอาเหรอต้องบอกแล้วดิเพราะมัน
บอกเลยอ่ะบอกเลย อุ๊ย
<laughs>
เรียง
Exclusive Exclusive
เพราะว่าตอนเนี้ยไม่จริงๆแล้วว่าก็คือ เรียงตามไอ้เอ่อเขาเรียกอะไรนะ
ไม่ได้เรียงตามอัลบั้มนะ
ไม่ได้อ่าไม่ได้ไม่ได้พูดถึง
อ่า
อ่าในในสตรีมมิ่งอ่ะฟังกันได้แล้วแล้วก็
<laughs> ครับ
อ่า
เรียงฟังนะแล้วก็มันก็จะ
อ่า
mellow มากเหมือนคลื่นเลยชื่อ
อ่
นี่
คลื่นเลยเออ
า โอ้โหดีโอ้ยพูดเป็นงานเป็นงาน
โอ้โหมี tie-in ด้วย <laughs>
เออ แล้วในฐานะ
แล้ว
ฐานะเพลงของไทเทเองในอนาคต
ครับ
อ่า
เรามี plan ยังไงกันบ้าง
ก็มีแผนกันอยู่ครับ ก็คุยคุยกันอยู่ครับ สำหรับอนาคต ก็เตรียมเตรียมไว้บ้างฮะ
น่าจะภายใน
แต่ว่าปีนี้คงไม่ ไม่น่าครับเพราะว่า
ปีหน้าเนาะ
เพราะว่าด้วยเหตุการณ์นี่ครับใช่ครับ
ด้วยหลายๆอย่าง เออนะครับ
ก็เลยทำเพลงแบบชิลๆให้ฟังกันไปก่อนครับฮะ
เออ ครับ เราถามย้อนดีกว่า ช่วง ช่วงที่ผ่านมาอย่างที่เรารู้กันโควิด
ครับ
เราสองคนพี่สองคนได้ไปทำอะไรใหม่ๆในชีวิตบ้างหรือเปล่า
อืม
แบบว่า
ทำสวนครับ
<laughs> เฮ้ย พี่ขันทำสวนจริงเหรอ
ฮะ ใช่ครับ มันไม่ มัน มันเหมือนแบบ มันทำเพลงทุกวันแล้ว คือเพลงเนี่ยทำแน่ๆก็คือทำจนมันแบบว่า
ครับ เออ
โอเค บางทีตันก็ไม่มีอะไร ก็เปิดเพลงแล้วก็แบบค่อยไปซื้อต้นไม้มา
ครับ ปลูกอะไรมั้งฮะ
โอ้โห โอ้โห สารพัดเลยครับ ตอนนี้เต็มบ้านเลยครับ
เออ
<laughs> เออ มัน มันโอเค มันรอดนะ
รอดครับแล้วอันไหนที่ตายก็ไม่ซื้ออีกแล้วครับ
บะ
แล้วมันเลี้ยงยากครับ
<laughs> ครับ
เห็นเลี้ยงปลาด้วยนี่
<laughs> อ่ามีประกาศครับไม่กินยุงครับ
เออโอ้หลายอย่าง เออ <laughs> พี่ พี่เดย์มี มีทำอะไรบ้างครับ
ก็ทำกับข้าว
จริงเหรอ
ใช่ชอบกิน
อ่า
ฮะไม่ใช่ชอบกินชอบทำกับข้าวด้วยชอบกินด้วยเออใช่
เออ ก็เป็น
ฮะ
เป็นช่วงเวลาที่เราได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้ลองทำอะไร
จริงครับมันก็จริงๆมันก็ได้อยู่กับตัวเองมากๆมันก็ดีเหมือนกัน มันเหมือนเป็นยุค ยุคตอนที่เราแบบ ตอนที่ผมไปทำ ไป ไปทำไทเทแรกๆที่อเมริกา
ครับ
เหมือนแบบเราก็ไม่ได้รู้จักใครมีงานออกไปเจอพบปะใครทุกวันอะไรเงี้ย มันจะได้อยู่กับตัวเอง มันได้เรียนรู้
อืมอืม
แล้วก็ได้ทำเพลง ได้ ได้เรียนรู้โปรแกรมใหม่ๆ ได้เรียนรู้นู่นนี่จาก YouTube อะไรเงี้ยครับก็สนุกดีอีกแบบนึง
เออ ครับ ก็เป็นช่วงที่เหมือนแบบเราหยุดเดินช้าลงนิดนึงเออ slow slow down นิดนึง
ไหนๆก็ทำ อะไรไม่ได้แล้ว
เออ ศึกษาตัวเองมากขึ้น
ฮะใช่ครับ
นะครับ อ้าว อยากจะให้ฝากแล้วกันซิงเกิลใหม่ซิงเกิลนี้โปรเจกต์โปรเจกต์นี้นะครับ Bring it back ให้กับชาวเมโลให้ติดตามกัน
อ่าเดย์ฝากก่อนนะครับพี่เดย์
ก็ลืมไปไม่รักกันนะครับ ก็มิวสิกวิดีโอก็ออกแล้ว ติดตามได้ที่เอ่อ
สนามหลวง
สนามหลวงมิวสิกนะครับของเอ่อที่ YouTube นะฮะ
YouTube
และอย่าลืมนะครับ ฝากแชร์ด้วย ฝาก
ครับ
นี่
subscribe ด้วย
ครับ
<laughs> และแล้วก็ streaming เนี่ยห้าเพลงนะฟังได้แล้วตอนนี้
อ่า
ใช่ ทุกแพลตฟอร์ม
แล้วไปแฟนเออทุกแพลตฟอร์มนะแล้วก็ฝากแชร์ให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ
นะ ครับ
ถ้าใครมีความรักก็นั่นแหละครับ Mellow ครับ
ครับผมเอาขอกันเข้ามาเยอะๆแล้วกันนะ
นะ
ใช่ขอมาด้วยที่นี่
ครับช่วย ดันให้ขึ้นชาร์ตเลย เอ
yes
เออ ขอเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
อ นี่
love you ครับ love you
<laughs>
เออ ส่งกันเข้ามาเยอะนะครับ แล้วก็ เอ็ม วี ก็ไปดูกันเยอะๆนะครับลองเม้น
<laughs> ใช่ครับใช่
ฮะ
มาว่าดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างเออเห็นตีความยังไงบ้าง
เออใช่ใช่เออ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 อยากรู้อยากรู้
นะครับลองเม้นเข้ามาเยอะ นะครับ อ้าว วันนี้ก็ยินดีมากๆ ขอบคุณมากๆ กับพี่ขันพี่เดย์ THAITANIUM คร
ขอบคุณมากครั
ขอบคุณครับ
ับขอบคุณคร
บขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ับ
Mellow Music Release.